ไม่แนะนําทําตามนะคนดูถ้าทุนไม่เยอะจริงนะหรือว่าทุนน้อยได้กําไรแล้วค่อยแบบว่าลองใส่สัก3ามสี่หมุนดูนะครับผมทาไม่ได้ก็เลิกไปเลยนะครับผมผมดูไม่แนะนําเล่นต่อไม่งั้นเดี๋ยวหมดนะครับผมคนดูยังไงคูณ6ครับโอเค5 5 8บาทแล้วดอกนี้คูณ7ครับคนดูเป็นไงล่ะฟุกทั้งนั้นฟุกล้วนๆนะครับผมันดู ลึมบัมซัมเบ้กันไปนะครับ1533บาทนะครับผมท่านผู้ชมขึ้นเบเ็ด40ไปเลยลักกันนะครับผมมาขอเน้นๆครับผมช็อตนี้ตัวแพงต้องมาแล้วแหละสวยแล้วตัวแพงต้องมาแล้วแหละคนดูมาอีครับผมคุณสีสวย don't anyone all โอเคครับผมก็การาบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับปองยองพาปั่นนะฮะอ่าวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมรักกี้พิงกี้นะครับผมก็มาดูนะครับผมว่าจะได้กําไรเท่าไหร่กันนะครับสําหรับเกมนี้นะท่านผู้ชมก็ไปดูกันเลยนะครับผมมาดูมานะฮะท่านผู้ชม มาจังหวะน,นี้ยังไงคนดูจังหวะน,นี้ยังไงคนดูยังไงคนดูยังไงคนดูสิบบาทแล้วมันยังไงคนดูมา แต่วันนี้เกมก็นข้างแข็งนะสกัดเตอร์สามตัวครับผมอีกตัวเดียวเท่านั้นนะฮะคนดูตัวเดียวเท่านั้นอแต่วายมาแทนนะครับผมเสียดายอยู่เหมือนกันคนดูบึ้มสวยบึ้มสวยยังไหลอยู่นะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเลมอนมาสี่สิบบาทยังไงหนึ่งตัวขอหนึ่งตัวเท่านั้น คนดูยังโอ้โหยังต่อได้อีกคนดูได้ลุ้นเออหือไม่มาสักทีวะคนดูต้องมาแล้วแหละจังหวะน,นี้คนดูโอ้โห ยี่สิบสี่บาทนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมก็โอเคนะฮะแปดร้อยแล้วนะครับผมจัดเบ็ดสามสิบไปเลยละกันวัดสุดนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะไม่แนะนำำําทําตามนะคนดูถ้าทุนไม่เยอะจริงนะหรือว่าทุนน้อยได้กําไรแล้วค่อยแบบว่าลองใส่สักสามสี่หมดดุนดูนะครับผมถ้าไม่ได้ก็เลิกไปเลยนะครับผมหมุนดูไม่แนะนําเล่นต่อไม่งั้นเดี๋ยวหมดนะครับผมผมุนดูยังไงคูณหกครับ โอเค558บาทแล้วดอกนี้คูณเจครับคนดูเป็นไงล่ะฟุกทั้งนั้นฟุกลน้นๆนะครับผมคนดูปึมบําซัมเบ้กันไปนะครับ1533บาทนะครับผมท่านผู้ชมขึ้นเบ็ด40ไปเลยลักกันนะครับผมมาขอเน้นๆครับผมช็อตนี้ ตัวแพงต้องมาแล้วแหละสวยแล้วตัวแพงต้องมาแล้วแหละคนดูมาอีครับผมคุณสี่สวยแล้วยังไงสวยอย่างนั้นแหละครับผมผมันดูความโบน,นี้สวยอย่างนั้นแหละคนดูโอ้โหเจ็ดคอมโบคนดูหลายยังเอาหลายยังโหดน,นะครับผมผมันดูท่าไหน,นครับผม 2,178บาทนะครับผมสำหรับใบ40่สินะฮะเล่นเบ็ดโหดไปเลยแล้วกันกําไรจะได้มาเร็วๆนะฮะท่านผู้ชมเบมช็อตนี้ปึ้มสวยอีก3้0เลมอนเลมอนปึ้ม400แล้วเน้นๆครับผมสแกตเตอร์จะมาก็ไม่มาสักทีนะเออจะเข้าก็ไม่เข้าจะมาก็ไม่มาอะไรครับเนี่ยคนดูสวยแล้วไหลด้วยดิจังหวะไหลสวยด้วยดิ เค <c oughs> okay, ดูอยังมานลฮะท่านผู้ชมสามร้อยยี่สิบคูณเก้าเลยครับผมมันเต็มใจอยานคนดูโคตรเอาเลยลัคก,กี้พิงกี้วันนี้เนียครับผมเอาใจไปเลยวันเนี้ย <c oughs> โอ้โห มันต้องอย่างนั้นแหละนะครับผม1 9 1่บาทนะครับผมรางวัลเมกานะท่านผู้ชมนะครับผมนะโอเควันนี้นะครับทุน200ได้มา6 1พันบาทนะครับผมก็คุ้มสุดๆไปเลยนะครับผมจัดเป็นนักวัดใจไปเลยนะวันนี้นะก็พอเลยแล้วกันคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีคาราับ And I feel like something's bad. But hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.